ประเดิม 8 แสนราย จ่ายเงินประกันรายได้ข้าว เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท งวดแรกโอน 24 พย.นี้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2565 กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวความคืบหน้า การโอนเงินประกันรายได้ข้าว และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ บธ.กส.เคาะจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ 1,000 บาท ประเดิม 8 แสนราย วงเงินรวม 10,000 ล้านบาท เริ่มงวดแรก 24 พย.นี้ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ฐานะประธานคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดเผยว่านะครับ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าว ปี 2565/2566 วงเงินรวม 8.1 หมื่นล้านบาทนะครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 4.68 ล้านครัวเรือนนั้น วันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับบธ.กส.ได้อนุมัติการจ่ายเงินงวดแรก 24 พฤศจิกายน 2565 นี้ วงเงิน 10,000 ล้านบาท ช่วยเหลือเกษตรกร 8 แสนรายสำหรับช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการโอนเงินวันแรกนะครับ ทั้งนี้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประกอบไปด้วย 1 โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 โดยสนับสนุนให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการผลิต 2565/66 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน 2. โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2565/66 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และป้องกันความเสี่ยงด้านราคาไม่ให้ประสบปัญหาขาดทุน ลดภาระค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ จากสภาวะ เศรษฐกิจชะลอตัวและภัยธรรมชาติโดยประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว 5 ชนิดได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันและข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน และมาตรการคู่ขนานเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและยกระดับมาตรฐานรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างยั่งยืน โดยเปิดโอกาสให้เกษตรกรมีทางเลือกในการขายข้าวเปลือกได้ในราคาที่สูงขึ้นผ่าน 3 โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2565/66 เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าวโดยไม่ต้องเร่งขายข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและราคาตกต่ำวงเงินสินเชื่อ 2.55 หมื่นล้านบาทโดยไม่คิดดอกเบี้ยกับเกษตรกร นอกจากนี้จะช่วยเหลือค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือก 1.5 พันบาทต่อตันกรณีเกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางตนเอง 4. โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต 2565/66 สำหรับสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ชุมข้าวชุมชนประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิกเกษตรกรทั่วไป กำหนดวงเงินกู้สำหรับสหกรณ์ การเกษตรแห่งละไม่เกิน300ล้านบาทกลุ่มเกษตรกรแห่งละไม่เกิน20ล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนแห่งละไม่เกิน5ล้านบาทวงเงินสินเชื่อรวม 10,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปีซึ่งคิดจากสถาบันเพียง 1% ต่อปี ระยะเวลาการจ่ายเงินสินเชื่อตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2565 ครับก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า เงินประกันรายได้ข้าว และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่นะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับซึ่งบอร์ดทางธกส.ก็ได้อนุมัติแล้วนะครับว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดแรกนะครับ 800,000 ราย ในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ